รักที่หนูเป็นหนูนะลูกขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ รักในผลงานค่ะ คือมันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนหนูไม่สามารถห้ามทุกคนหรือสั่งให้ทุกคนรักหนูติดตามหนูได้นะคะ แค่หนูอยากจะบอกว่า หนูรักทุกคนที่รักหนู ความรักไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตเขาไม่คุยกันแต่เขาก็ยังเป็นเขา แต่เขาก็ยัง <coughs> ฝันดีนะคะพี่เนทฝันดีค่ะ หนูจะติดตามพี่เนทตลอดไปเลยขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีพี่กล้วยด้วยนะคะรักน้องในสิ่งที่น้องเป็นนะคะขอบคุณค่ะข้ามได้ข้ามนะพี่เนท ไม่หนูข้ามมาเมื่อวานหนูก็ข้ามไปแล้วไงแต่คือหนูกลัวทุกคนแบบทุกคนก็งงอะ รักที่เนทเป็นเนทนะคะเปอร์เซ็นต์ไม่รักพี่มุกหรอกหนีไปเลย ไปแม่สวัสดีแม่กุ้งนะคะแม่ พี่เลิกคุยกับฟุกแล้วเหรอคะขอโทษที่ถามนะคะ หนูให้ทุกคนถาม หลับดูฮะ เจ้าทรงข้ามขอมาสมบอก คือโมมี่รักนะครับรักนะคะเค โอนา จุบดักเนี่ย สู้ๆนะแอตตานี่ขอบคุณนะคะรักที่หนูเป็นหนู ติดตามทั้งสองนะขอบคุณนะคะแม่ไอ้เตย เออมุกจัดการ สรุปพี่ไม่ได้คุยกับพี่ฟุกแล้วหรอ ก็ยังคุยกันค่ะทุกคนยังคุยกัน เนี่ยได้กินข้าวเกรียบยังค่ะยังเลยรับอาย อายกะไรฮะ มันคือบอกขึ้นมา โอ้ตีน้องเลยล่าสุดชื่นใจโอ้แต่ละคอมเมนต์ที่ชื่นชอบและเอ็นดูพี่จะลองเลย ตอบเข้าไปลูกจะได้นอนหลับกัน พี่ฟุกลงโสดคืองงมากเอ้าหนูก็โสดไงคะทุกคนทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าหนูก็โสดหนูก็ลงโสดเหมือนกัน คือหนูก็บอกตลอดว่าหนูโสดไงทุกคนเข้าใจหนูไหม ใจตกมาก ทุกคนค่ะ รักพอเนตเป็นเนตค่ะขอบคุณนะคะแม่ คือหนูจะบอกผู้คนว่า หนูก็โสดมาตั้งนานแล้วหนูโสดหนูโสดนานแล้วนะคะเขาก็โสดเหมือนกัน คือหนูก็ลงโสดบ่อยนะหนูก็ลงโสด หนูก็ลงโสดอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะทุกคน เขาก็บอกว่าเราคุยกันไง คือหนูไม่ได้ปิดบังคือหนูก็คุยกันจริงๆ รักน้องแต่น้องไม่รักโอ้ทุบพี่มุกแล้วหนึ่ง ใช่ทุกคนย่อมมีเหตุผลของตัวเองค่ะ แล้วก็คือว่าหนูจะบอกว่ายังไงดีล่ะ ก็คือว่า <laughs> รักทุกคนนะคะไม่ใช่แหละ เฮ้ย ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน ยังไม่ได้คบกันนะคะ แล้วก็ยังโสดอยู่ ความสัมพันธ์สำหรับพี่กับพี่ฟูเขาเรียกว่าอะไรคะก็เหมือนคนคุยค่ะถามว่าเป็นคนคุยก็เป็นคนคุยคนคุยที่คุยกัน คนคุยแต่ยังไม่ใช่แฟน แต่เรื่องอนาคตหนูไม่รู้ว่าจะคุยกันไหมหรือว่าเลิกคุยกันไปหรือจะอะไรยังไงแต่ตอนนี้ก็คือยังก็คุยกันอยู่ แต่ก็คือคนคุยนะทุกคน แต่เรายังไม่ได้เป็นแฟนกันหรืออะไรเงี้ยทุกคนอย่าซีเรียสสิคือหนูก็บอกมาตลอดว่า คนดูเต้ยนาราหายหมดเลย <laughs> ไอ้นนท์ <laughs> สวัสดีพี่นนท์กำมรานะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอบแม่ตามนะคะแบบ <laughs> ไทยรัฐในดินนิว คุยกันค่ะยังคุยกันแต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะเหมือนที่เขาบอกมาแหละว่าก็อนาคตก็ไม่รู้ไงหนูก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกันแต่ว่าหนูก็บอกเหมือนกับที่ทุกคนจำได้ไหมหนูไลฟ์แต่ก่อนอะ หนูก็บอกตลอดว่าหนูถ้าหนูคุยกับใครหนูก็เต็มที่ หนูคุยกับใครหนูเต็มที่ และหนูก็ไม่คิดจะคุยแบบ หลายคนอะไรเงี้ยเวลาหนูคุยหนูก็ เต็มที่ทุกอย่าง แบบต่อไปจะแบบได้คุยหรือว่าไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยไม่เสียใจนะ คือเราเต็มที่ไง เราไม่ได้บังคับให้ใครมารักเราเราแค่ที่เราแบบว่าเราก็หวังดีกับคนที่เราคุยอะไรเงี้ยไม่ได้บังคับใคร ก็อยากให้ทุกคน ถามว่าติดตามได้ไหมติดตามได้อยากรู้ได้ไหมได้ค่ะแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนแบบว่า ชื่นชมในผลงานหนูด้วยนะคะอยากให้ทุกคนติดตามในผลงานหนูด้วย คือถ้าถามว่าถ้าไม่ได้คุยกันแล้วทุกคนจะไม่ติดตามหนูหรืออะไรเงี้ยหนูบังคับไม่ได้ แต่หนูก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามหนู ถึงอาจจะเป็นช่วงระยะหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่ สำหรับใครที่ติดตามต่อหรือว่าติดตามมานานมาก หนูก็ขอบคุณแล้วหนูก็รักทุกคน หากระดาษมาเขียนไว้คือน้องเบสเลยน้องเบส ไอ้ก็ตามนั้นนะคะทุกคน คือหนูก็บอกตลอดว่าหนูก็เต็มที่ไง ทุกคนเข้าใจไหมว่าเต็มที่ เราคุยเราก็เต็มที่ สุดท้ายจะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่ก็คือทุกเต็มที่ ใช่ทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ เหมือนพี่มุกบอกนะคะ บางทีคนที่เราคุยกันคบกันเนี่ย อนาคตอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยากสำหรับ ที่จะมาเดาว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะ พี่ฟุกใช้คำว่ารักกับนี้ได้นะฟุกพูดในวีโก้ <coughs> ถามว่ายังคุยกันอยู่ไหม คุยค่ะ ตาหนูไล่เหรอ คำตอบมันอยู่ที่คนสองคน อยู่แล้ว เพราะว่าความรักอะ ถ้าคนคนหนึ่งอะพยายามฝ่ายเดียวมันก็ไม่ได้ นะคะ ความรักมันขึ้นอยู่ที่คนสองคน แต่ว่าถามว่า ทุกคนอะจะติดตามแบบชอบหรือว่า จะจี้หรืออะไรเงี้ยหนูไม่ว่าคือ เขามาคุยกับหนูจริงๆ ไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะทำให้มันเกิดประเด็นจิ้นหรืออะไรเลย ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันเกิดประเด็นจิ้นหรืออะไรเลยนะคะ แต่ที่ทุกคนชอบหรือติดตามอะไรเงี้ยหนู ก็ <laughs> อยากเห็นพี่ฟุกเขาไลฟ์ฟุก ไปนั่งกับพี่ๆค่ะวันนี้ น่าจะอยู่กับพี่บอย น่าจะไม่ว่าง ร้องเพลงพี่ฟุกให้ชื่นใจหน่อย เมื่อความรักไม่มีค่ากว่าเงินทอง และน้องเศร้าขอร้อง เพลงนี้ไหม รักน้องก็เข้าใจ ก็รู้ว่ารัก ไฟติ้งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ <laughs>